ครับ สวัสดีครับ พบกับโค้ชนุนะครับผม กับ เก้าสิบห้า Autocar วันนี้รีวิว Mazda สอง Skyactiv นะครับผม เป็นตัว High Connect ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรบ้าง เพิ่งได้มาใหม่ ๆ เลย ไมล์น้อยด้วย มาเดี๋ยวดูกันเลยครับ คันนี้นะครับได้ไฟหน้าเป็นฮาโลเจน แต่ว่าเป็นทรงสปอร์ตนะฮะ เป็นรุ่น High Connect สปอตไลท์เป็นแบบตาแมว อันนี้จะสว่างมากเลย แล้วก็ได้ part แต่งเนี่ยของตระกูลไดหกแปดซึ่งเป็นอัพที่ส่งให้กับมาด้าเนี่ยเป็นเป็น part แบบเกรดดีอะฮะ กระจังหน้าก็สไตล์สปอร์ตนะครับ ล้อแม็ก ล้อแม็กเป็นขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ อันนี้เป็น standard โรงงานนะฮะ ตัว High Plus High Connect เนี่ย จะแม็กตัวเดียวกันเลยนะฮะ ต่างกันที่ไฟหน้า ถ้าท็อปสุดเนี่ยจะมีแค่ไฟโปรเจคเตอร์ และเปิดแบบออโต้ได้ ยางได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ยางขอบ สิบห้า สีนี้เป็นสีสีค่อนข้างคลาสสิกด้วย น้ำตาล กระจกข้างจะมีไฟเลี้ยวนะครับผม การเข้ารถจะเป็นแบบออโต้นะครับผม คือถ้าเราถือกุญแจเนี่ยจะสามารถเข้าได้เลย ด้านในนะครับ อ่า ตอนนี้ผมสตาร์ทรถไว้เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องการต้องการโชว์ให้ให้เห็นความล้ำของ Mazda ก็คือการใช้จอ Active Display นะฮะ เป็น Active Driving Display มันมันจะแสดงผลเรื่องของความเร็ว การดีไซน์คอนโซลของตัว Skyactiv เนี่ยค่อนข้างจะล้ำนิดนึง จะจะจะเป็นสไตล์สปอร์ต จะไปทางยุโรปนะฮะ มี i-Stop ก็คือตัวช่วยประหยัดน้ำมัน เวลาเราขับรถติดในเมืองอะไรอย่างเงี้ย พอเราเบรกปุ๊บแล้วมันก็จะทำการดับเครื่องยนต์ พอเราปล่อยเบรก มันก็จะสตาร์ทเป็นออโต้ไป ตัวนี้จะทำงานต่อเมื่อเราคาดเข็มขัดนิรภัยเท่านั้น ถ้าเราไม่เราสตาร์ทรถแต่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ย ตัวนี้จะจะไม่ทำงาน มีรับโทรศัพท์ ปรับวิทยุต่างๆ อ่ามาดูเลขไมล์เลขไมล์เมื่อกี้ผมเกริ่นไว้เลขไมล์น้อย คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน โลแท้ๆครับผม จอนี้เขาเรียกจอ เอ็ม แซด บี นะฮะ เป็นของ Mazda จะมีบอกในเรื่องของ Navigator Bluetooth แล้วก็วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่ะเรามาดู control เกียร์นิดนึง ตัวนี้ของเล่นค่อนข้างเยอะ ตัวนี้จะปรับควบคู่ไปกับการเลือกฟังก์ชันบนจอนะครับผม อ่า ก็จะมีตัว mute เสียง mute เสียงกด Navigator จากนี้ได้เลย ถ้าไม่อยากค้นหา นะฮะ กดเพลงได้ อ่าหน้าจอก็มีเวลาเราถอยหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะฮะ มีแสดงผล อ่านี่ค่อนข้างเป็นจะเป็นมุมแบบ wide screen นิดนึง จะเห็นความโค้งซ้ายและขวา เห็นมุมกว้างขึ้น ตรงนี้ยังสามารถสมมุติใครที่ยังรักเสียงเพลงที่มันคลาสสิกคลาสสิก อยากฟังเพลงเสียงเพราะๆยังเล่นซีดีได้นะครับ มีช่องเล่นเสียบซีดีด้วยนะครับผม ระบบเกียร์ก็จะเป็น Tiptronic อ่าปรับแบบ manual ได้ แล้วก็ปรับโหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตนี่ก็คือกระชับเรื่องช่วงล่าง แล้วเวลาเราขับขี่มันจะมันขึ้นนะครับ มันจะทำให้เหมือนว่ารถเนี่ยมันพุ่งขึ้น แล้วก็เกาะถนนมากขึ้น อ่ะทีนี้หลายคนเคยได้ยิน Skyactiv Skyactiv เอ๊ะมันต่างกับ Mazda เดิมๆยังไง อันนี้ผมได้ความรู้มาก็sharing แบ่งปัน Skyactiv เนี่ยคือมันเป็นการเขาเรียกอะไรพัฒนาระบบเครื่องยนต์และช่วงล่าง อย่างอย่าง Mazda สอง ตัวเก่าเนี่ยจะเป็น พันห้าร้อยซีซีสี่สูบ แต่อันเนี้ยเขาเป็น พันสามร้อยซีซีแต่แรงกว่าเดิม เพราะว่าเขาเพิ่มความจุของกระบอกสูบในเรื่องของ Skyactiv เนี่ยมันพัฒนาในสองสิ่งนี้ก็คือทำให้รถประหยัดขึ้นแต่แรงขึ้นอ่าอ่าจุดต่างอีกอย่างของ High Connect และ High Plus ก็คือ High Connect เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะฮะ stitch ได้จะเป็นจุดขาวๆ ส่วน High High Plus เนี่ยเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ต้องบอกว่าซื้อ High Plus High Connect เนี่ยไม่ค่อยต่างกันมาก เพราะราคาป้ายแดงก็ต่างกันไม่ไม่สูง ราคาป้ายแดงห่างกันประมาณ ห้าหมื่น บาท แต่ออปชันได้ใกล้เคียงกันมาก ต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วรถคันนี้เจ้าของใช้ค่อนข้างจะรักษามากเลย เบาะหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่า ถ้าดูไม่ผิดนี่ไม่เคย น่าจะไม่ค่อยมีคนนั่งนะฮะ และรุ่นเนี้ยพับเบาะหลังได้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวพับยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ต้องเปิดจากฝาท้ายนะฮะ อ่ะ นี่นะครับ เวลาเราพับเบาะมันจะมีตัวปลดสองฝั่ง กรณีเรามีสัมภาระมากขึ้นเนี่ย พับเบาะช่วยได้ อาจจะเป็นโต๊ะปิงปองหรือโต๊ะสนุกเนี่ยใส่ได้สบายเลย <laughs> อันนี้ล้อเล่นครับ อ่า อ่า ก็จะได้ช่องที่กว้างขึ้นนะฮะ โอเคนะฮะ นะฮะดูดูแผงประตูนะแผงประตูนี่สวยสวยทุกบานเออ ยังยังไม่ได้ดูเรื่องโครงสร้าง อ่าเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ รอยจับของ robot ยังอยู่ เดิมอ่าดูหน้าขวาด้วย นี่สติ๊กเกอร์เดิมอ่านี่ครับอยู่นะครับ อ่าดูรีวิวด้านท้ายนิดนึง นี่ฮะที่เมื่อกี้พูดไว้เยอะหน่อยก็คือเรื่องนิยามของ Skyactiv นะฮะ มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เขาปรับปรุงขึ้น นะ ได้หกแปดนะทั้งทั้งคันหน้าหลังตัวนี้มีแต่งปลายท่อเพิ่มนะทำให้ดูสปอร์ตขึ้น ทับทิมหลังไฟสวยเลยนะครับไฟสวยเลย เนี่ยข้างก็ยังได้หกแปดอ่ะดูโครงสร้างเลย ฝั่งนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ดูเรื่องโครงสร้างอย่างเดียว เมื่อก่อนถ้าพูดถึงรถสีน้ำตาลเนี่ยผมว่า มันคล้ายๆจะคนแก่นะแต่ Skyactiv ทำสีน้ำตาลออกมาได้สปอร์ตมาก นะอันนี้สวยนะฮะ เบาะสวย เนี่ยได้เลยสวยมาก คอนโซลสวยแผงข้างสวยคันนี้ให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยดีกว่า น้ำเออ ลืมบอกไป ตัวเนี้ย แนะนำเลยนะมันสามารถใช้ได้ถึง อี ยี่สิบ เก้าห้า แต่ไม่แนะนำให้ใช้ เก้าหนึ่ง นะครับห้ามใช้ เก้าหนึ่ง เลย จะไม่เหมาะกับเครื่องยนต์ Skyactiv ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันประหยัดอยู่แล้วบางคนบอกว่าเอ้ยทำไมต้องใช้แต่ เก้าห้า เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีเนี่ยมันทำมาให้ประหยัดแต่แรงนะประหยัดแต่แรง ตากล้องบอกให้เปิดห้องเครื่องจัดให้ครับ น่าสวยจริงๆด้วย มอกอยู่นะครับ น็อตแก้มซ้ายหัวโช้คน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอด นะ ซ้ายขวาไม่เคยถอดเม็ดอาร์ตโชว์ชัดทุกเม็ด ไฟหน้าไม่เคยแกะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูน็อตคานก่อน อ่าน็อตคานไม่เคยถอด สติ๊กเกอร์ อยู่ครบ mark หัวน็อตอยู่ครบ เครื่องไม่เคยเปิด แม้แต่ mark ยางแท่นเครื่องยังอยู่เลยอ่ะ เออสวยจริงอะคันนี้สวยจริง โดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ คะแนนให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบ หัวยันท้ายสวยหมด อ่ะ ทีนี้ถึงช็อตสำคัญแล้ว สวยๆ อย่างนี้แล้วมันเท่าไหร่อ่ะ ถ้าผมบอกว่าคันนี้ไม่ถึง สี่แสน นี่เวอร์ไปปะผมให้พิเศษไปเลย ตลาดขาย สี่แสน กว่า มีตั้งแต่ สี่สิบ กลางๆก็มี สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า มีหมดเลย ผมให้ไม่ถึง สี่แสน โอเคไหมสามเก้าเก้า นะ สามเก้าเก้า สำหรับเพื่อน love ของ เก้าสิบห้า Autocar ทุกๆท่านนะครับผม สามเก้าเก้า เนี่ย ผ่อนยาวได้นะ แปดสิบสี่ งวดเนี่ย ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะ แต่ถ้าผ่อน หกสิบ งวดหรือ เจ็ดสิบสอง งวดเนี่ย ผมว่าน่าจะแถวๆ เจ็ดพัน กว่า เจ็ดพัน ปลาย เจ็ดพัน ต้นนะ เครดิตดีเนี่ย เซ็นปุ๊บรับรถได้เลยนะ ไม่ต้องรอนานกัน รถปีใหม่ด้วย ดอกเบี้ยพิเศษขอได้นะ สองบาทกว่า สามบาทกว่าขอได้ และเดี๋ยวมีคันใหม่ๆที่มันสวยๆ พร้อมๆ แบบเนี้ย เดี๋ยวจะรีบมาบอกเพื่อนเลย วันนี้ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวมีสวยๆ มาบอกใหม่ ไปก่อนครับ